สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงเดือนเมษายนของชาวราศีพฤษภนะคะ ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน หรือหากใครผูกดวงชะตาแล้วได้ลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปคำทำนายนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเตรียมรับมือวางแผนในการดำเนินชีวิตคำทำนายของแม่หมอนี้จะเป็นแบบภาพรวมๆ หากท่านใดสนใจการดูดวงแบบส่วนตัว ติดต่อช่องจองคิวที่ช่องทางไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะนะสำหรับวันนี้แม่หมอจะมาทำนายในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ ก่อนอื่นแม่หมอจะขอเป็นตัวแทนของชาวราศีพฤษภเพื่อหยิบไพ่ในเรื่องของการงานก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าการงานของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรในเดือนเมษายนนี้นะคะ ฟังการงานของชาวราศีพฤษภ เดือนเมษายน การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ใครรองานอยู่มีเกณฑ์การได้ย้ายงาน รอคอยมาตั้งนานแสนนานแล้วบอกได้เลยว่ามีโอกาสขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่ทำงานอยู่เบื้องหน้าอยู่อาจจะได้ไปอยู่ในเบื้องหลัง ไม่ต้องไปเป็นกองทัพนำหน้านะคะ อาจจะไปอยู่ฝ่ายสนับสนุนแทน อันนี้จะดีต่อดวงชะตามากๆ ใครทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศออนไลน์นะคะ จะขยับขยายทิศทางที่ดี ถือว่าการงานจะเป็นข่าวดีมากๆค่ะ ตกงานอยู่ได้งานอย่างแน่นอนค่ะ เรือนคันเรือนตำแหน่งก็มีเกณฑ์การได้ข่าวดีในช่วงเมษายนนี้อย่างแน่นอนค่ะ เรามาต่อกันที่เรื่องของการเงินกันนะคะ การเงินของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวดูซิว่าได้ไพ่อะไรบ้างนะ นะสำหรับเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภค่ะ การเงินค่ะ รายจ่ายนะคะจะมีมากขึ้นนะ บอกได้เลยว่ารายจ่ายค่อนข้างหนาแน่นค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ อาจจะมีเหตุให้จ่ายเงินแบบกระทันหัน มีเหตุให้จ่ายเงินแบบไม่คาดคิดนะคะ ภายในครอบครัวอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ในเรื่องของการเงิน คุณต้องวางแผนเรื่องของการเงินให้ดิบดีนะคะระมัดระวังการเงินจะมีปัญหากับหุ้นส่วนกับคู่ครองกับคนรัก นะ เรื่องนิดเดียวก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะสำหรับเรื่องของการเงินก็คุยกัน เบาๆซอฟๆหน่อยละกันเนาะนะใครที่จะทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับเอกสารการเงินหรือการหยิบยืมการกู้ยืมในช่วงนี้ บอกได้เลยว่าเลื่อนไปก่อนนะคะเพราะว่ามันจะไม่ได้ผลดีกับตัวคุณหรือปัญหาอาจจะล่าช้าในเรื่องของเอกสารตัวคุณเองอาจจะไม่ได้เงินตามที่หวังค่ะเอาเป็นว่าตัวคุณเองต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนเมษายนนี้นะจะจ่ายเงินมากผิดปกติค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องของความรักนะคะของชาวราศีพฤษภเนาะความรักจะเป็นอย่างไรบ้างได้ไพ่อะไรบ้างเนาะ เรามาฟังเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภค่ะ ความรักของชาวราศีพฤษภนั้นนะคะระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งที่คาราคาซังกันอยู่เนาะใครที่มีปัญหากันอยู่เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาหรือกำลังมีปัญหากันอยู่นี้บอกได้เลยว่ามันจะคาราคาซังกันไปเรื่อยๆในเดือนนี้นะมันยังพูดกันไม่จบมันยังจะต้องมีการทะเลาะกันหรือไม่ลงรอยกันนะแต่แม่หมอว่าต่างคนต่างอยู่อารมณ์ยิ่งร้อนยิ่งไปกันใหญ่ช่วงนี้ห่างได้ห่างกันสักพักนะคะห่างได้ห่างกันสักพักอยู่กันคนละที่คนละทางเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น ใครที่รอคนรักเก่ามีเกณฑ์จะติดต่อกลับมาไหมเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมา ไม่ต้องกังวลใจค่ะเขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนเนาะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราจะต้องพัดพรากจากคนรักหรือเป็นช่วงที่อาจจะต้องห่างเหินกันสักระยะหนึ่งเท่านั้นเองนะคนโสดนะคะใครที่ คบคู่อยู่หรือมีการคุยอยู่ทาง จากคนต่างประเทศจากแดนไกลหรือคนที่อยู่ไกลต่างจังหวัดนะอาจจะได้เจอกันทางโซเชียลมีเดียนะคะอาจจะได้คุยกันนะคะบอกได้เลยว่าจะได้คุยกันและจะได้ถูกใจกันก็จริงอยู่แต่ให้ระมัดระวังเรื่องการคบซ้อนเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วแล้วมาแอบชอบเราก็ได้ดูให้ดีนิดนึงนะคะนะควรมีสติในเรื่องของความรักด้วยเช่นกันค่ะก็ขอให้คุณสมหวังนะคะ มาอีกเรื่องนึงนะคะที่แม่หมอจะทำนายให้เป็นเรื่องคำทำนายพิเศษในเรื่องของโชคลาภค่ะมาดูซิว่าโชคลาภของชาวราศีพฤษภนั้นจะมีบ้างหรือไม่ค่ะแม่ได้ไพ่แบบนี้มานะคะนั่งกุมขมับแบบนี้บอกได้เลยว่าชาวราศีพฤษภนั้นอย่าเพิ่งเสี่ยงโชคเลยค่ะนะคุณมีเกณฑ์อาจจะไม่ได้ตามที่หวังอย่างแน่นอนเนาะนะแปลว่าเรื่องโชคทางเรื่องของ การเสี่ยงโชคยังไม่มีนะคะเอาเป็นว่าเป็นมีโชคจากเรื่องอื่นแล้วกันเนาะก็แนะนำสำหรับคลิปคำทำนายนี้ไว้ให้นะคะสำหรับโชคของชาวราศีพฤษภยังไม่มีค่ะ ค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคำทำนายหากใครชื่นชอบแม่หมอพันล้านฝากกดติดตามที่ช่อง Channel แม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์และติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook Fanpage ชื่อแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ